เสนาลิงโผล่คอมเมนต์อินสตาแกรม กันกันตถาวร หลังออกมาอัดคลิปขอโทษปมดราม่ากระโดดถีบ บิวกิ้นพุทธิพงศ์จากกรณีที่มีคลิปจากรายการ Masked Singer สิบสอง ที่ไม่ได้ออกอากาศเห็นช็อตที่กันกันตถาวร พิธีกรของรายการกระโดดถีบนักร้องหนุ่ม บิวกิ้นพุทธิพงศ์จนตัวเซ สร้างความไม่สบายใจให้กับแฟนคลับ จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก จนต่อมาหนุ่มกันก็เคลื่อนไหวอัดคลิปชี้แจงปมดราม่าดังกล่าว ระบุว่ากรณี Masked Singer สิบสอง ในฐานะพิธีกรที่ได้มีคลิปกระโดดถีบน้องบิวกิ้นในขณะที่ถอดหน้ากาก จริงๆแล้วเรื่องดังกล่าวเป็นแค่การเล่นกันไม่ได้มีเจตนาอะไร ขอโทษที่ทำให้เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วทำให้หลายๆคนไม่พอใจ โดยเฉพาะตัวของน้องบิวกิ้น ขอโทษจากใจจริงๆ จากโพสต์ดังกล่าวก็มีคนในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือ เสนาลิง พี่ชายคนสนิทในวงการบันเทิงที่ทำงานพิธีกรคู่กันอยู่บ่อยๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วย เป็นอีโมจิรูปหัวใจสีแดง